เริ่มมาเพื่อนส่งบอลมาให้ พยายามใช้ตัวบัง แล้วก็ลองยิง ลูกนี้เขาจ่ายบอลสั้นกันพลาด ใช้ตัวบัง แล้วก็พลิกเข้าซ้าย แล้วก็จ่ายให้เพื่อน โกโยนบอลยาวมา จับบอล ใช้ตัวบัง ก่อนจะกระชากหนี แล้วก็ลองยิง ลูกนี้ผมรีบเข้าไปบีบ ก่อนจะสกัดบอลได้ เพื่อนลองยิง เขาสกัดไปเข้าทางเพื่อน เพื่อนทำชิ่ง 1-2 ก่อนจะปาดมาให้ผมยิงจ่อๆ เพื่อนส่งบอลเข้ากลาง กลางไหลไปริมเส้น ก่อนจะปาดมาให้ผม ผมจับบอลลั่น แต่บอลยังเข้าทางเลยลองยิง เพื่อนส่งบอลมาให้ เห็นโล่งๆเลยลองยิง แต่ตรงตัวโก กลางไหลมาให้ริมเส้นทางขวา แล้วก็ลองซัดเลย โอ้โห เสาสนั่น